อ่า นี่ นี่ วิธีจัดสวนนะคะ ทำที่บ้านเองค่ะ ยามว่าง นี่คือตะเปียกค่ะ นี่ครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ จัดสวนค่ะ <laughs> เนี่ยทำเองค่ะ ยามว่างจัดสวน อืมทำเองกับมือ <laughs> นี่ แล้วต้นมะพร้าวนั้นอย่าไปทำมันนะ เดี๋ยวมาวางข้างนอก อืม อันนี้กำลังจะจัด ยังรกๆอยู่ อันนี้จัดแล้วค่ะ นี่ อันนี้จัดแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่ จัดเองกับมือค่ะ มือตะเปียกค่ะ <laughs> สวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ <laughs> มีอ่างบัวด้วย นี่ นี่คือต้นพริกนะคะ มีเม็ดพริกออกมาด้วย นี่นี่นี่ นี่หน้าบ้าน กำลังจัด อันนี้จัดเสร็จ ยังไม่เสร็จดีค่ะ เดี๋ยวต้องเหลือตกแต่งอีก คือคร่าวๆไว้ก่อน ประมาณนี้ นี่นั่งลมชมวิว กินหมูกระทะได้นะคะนี่นี่ นั่งลมชมวิว กินหมูกระทะ นี่ บรรยากาศใต้ต้นบอนไซ <laughs> นี่ค่ะ สวยไหมคะ ทำมาสองวันแล้ว วันนี้วันที่สาม ค่อยๆไล่ไป จนสุด ขอบ นี่ นี่ ต้องเกลี่ยดินเข้าที่ ทุบให้แน่น แล้วค่อยปู หิน เทหินใส่ลงไป นี่ นี่ ตะเปียกทำ น่ะต้นกะเพราอันนั้นอย่าตัดนะพี่เปียกอันนั้นน่ะ เออ ต้นแข็งแรงอย่าตัดนะนั่นน่ะ อืม น่ะ ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้ ยังไม่มีแดดก็ยังชั่วนะคะ ขนาดไม่มีแดดนะคะ เหงื่อตกค่ะ เหงื่อตก <laughs> ไม่มีแดดแต่เหงื่อตกนะคะ เพราะร้อนค่ะ เก็บรายละเอียดอยู่ ก่อนที่จะเทหินลงไปต้องเก็บรายละเอียด ทุบดิน ให้มันเท่าเสมอเสมอกัน ค่อยเทหินลงไปค่ะ เดี๋ยวเกลี่ยดินเสร็จแล้วต้องไปซื้อหินก่อนนะคะ ต้องขับรถไปซื้อหินมาก่อน ซื้อหินมาเท จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อหินก่อนนะคะ โอเคค่ะ